ก่อนรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนการแปลงไฟล์ Flash นะครับเป็น VDO โดยที่เราจะเอาไปทำงานต่างๆ ตัดต่อทำเป็นแอนิเมชันต่างๆนะครับ โดยผมจะมีวิดีโอสั้นๆประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็คือจากคลิปที่แล้วนั่นเองรถวิ่งล้อหมุนนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ ว่ามีโปรแกรม QuickTime หรือเปล่า ถ้าไม่มีนะครับให้ทำการดาวน์โหลดจาก Google นะครับ ในการตรวจสอบนะครับ เรามาที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าครับ เลือกแอป เลื่อนลงมาข้างล่างสักหน่อยนะครับ เป็นหาคำว่า QuickTime ของผมมีนะครับ โปรแกรมนี้ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีก็เข้า Google นะครับ ไปทำการดาวน์โหลดมา สังเกตลิงก์ข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า supportapple.com นะครับคลิกเข้าไปเลย เลื่อนลงมาปุ๊บกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ QuickTime เลือกที่ติดตั้งครับ กดบันทึกแล้วก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กด restart สักครั้งหนึ่งเพื่อให้โปรแกรมเข้าที่เข้าทางนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งติดตั้งโปรแกรมไปนั่นเอง เมื่อใครมีโปรแกรม QuickTime เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูขั้นตอนการบันทึกไฟล์นะครับ ให้เป็น MOV นะครับ เพื่อที่จะให้มันมีคุณภาพสูงและนำไปตัดต่อทำเป็นไฟล์งานต่างๆได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมาที่ไฟล์ Export Export Movie แล้วก็ผมจะตั้งชื่อตามนี้เลยครับรถวิ่ง Desktop แล้วก็กดบันทึกครับ ในขั้นตอนนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งเข้ามาบันทึกวิดีโอเป็นครั้งแรกนะครับ ให้เลือก QuickTime Setting นะครับ เลือก Setting ในจุดนี้นะครับ เราก็จะเลือกนามสกุลของไฟล์นะครับ เลือกเป็นอะไร ผมจะเลือกเป็น MP4 นะครับ เพื่อเป็นไฟล์มาตรฐานที่เอาไปตัดต่อได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เลือก frame rate นะครับ เป็นอะไรดี 60 ได้นะครับ แต่ผมเลือกเป็น auto นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเป็นความเร็วนะครับ ในการ run วิดีโอผมก็เลือกเป็น auto เหมือนกัน ข้างล่างนะครับเป็นคุณภาพวิดีโอที่บางคนถามนะครับว่าวิดีโอมันไม่ชัดเลยครับพี่มันแตกครับทำยังไงดีในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ เราก็เลือกคุณภาพของวิดีโอว่าจะเอากลางสูงเอาขนาดไหนเลือกเอานะครับ เสร็จแล้วนะครับกดโอเคกดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดโอเคอีก เท่านี้แหละครับเราก็กด Export เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอนะครับที่มีคุณภาพสูงตามที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่นี่กดดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยครับ เรียบร้อยท่านผู้ชมจะเห็นว่าภาพมันจะแตกๆสักหน่อยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า ในส่วนการตั้งค่าที่ผมสร้างแต่ตอนแรกเนี่ยมันมีแค่550 x 400นะครับภาพมันเล็กมากนะครับมันก็เลยแบบว่าพอเรามาเปิดไฟล์วิดีโอขนาดใหญ่อย่างเงี้ยเต็มจออย่างเงี้ยมันก็เลยดูแตก ถ้าอยากให้ชัดขึ้นเนี่ยเรามาตั้งค่าให้มันพอดีกับหน้าจอที่เราจะเปิดนะครับหรือตั้งค่ามาตรฐาน 1080 อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ในการ Export ก็เลือกเป็นระดับสูงๆไว้เพื่อที่จะเอาไปตัดต่อทำงานอื่นได้อย่างโอเคแล้วก็ได้คุณภาพสูงนะครับ